มะขามหวานหล่มสักจ้า ท้องฟ้าก็สดใสสวยงามมากเลยนะคะ วิวบ้านๆชาวสวน ติดติดดินก็มีนะคะ นี่ ชมกันเพลินๆไปเลยนะคะมะขาม ใครที่ชื่นชอบมะขามมา อำเภอหล่มสักนะคะพิกัด น้ำตกธารทิพย์ทางขึ้นเขาค้อนะคะ หล่มสักนี่หวานแน่นอนหวานหอมค่ะมันไม่ใช่หวานธรรมดาสำหรับดินหล่มสัก นะคะ ไม่ใช่หวานปลาเล่มปลาเล่มจืดๆมันหวานอร่อยชวนกิน มาดูนะคะว่าสมกับอันดับหนึ่ง ของประเทศหรือไม่ นะคะ เจอกันปีใหม่นะคะ FC ทุกท่านสวัสดีค่ะ